ถ้าจะใช้เสียงเมื่อไรใช้ยูอีคอฟเพื่อเราบอกเรื่องราวมีค่าอมมะขามป้อมแท้สกัดมาเล่าเรื่องมีค่าต้องยูอีคอฟ
Amazon Premium แก้วโปรดของอิงค์วรันธรคือแก้วไหน
Amazon Premium Selected Cup Americano
แล้วถ้าเป็นวันที่พบรักกันล่ะ
Amazon Premium Selected Cup Cappuccino
แล้วถ้าเป็นวันที่สายตาคุณหลอกผมไม่ได้อะ
Amazon Premium Selected Cup Caramel Macchiato
รู้แล้วว่าชอบจริงๆ สงสัยเพราะหอมละมุนให้รสสัมผัสไม่เหมือนใคร
จากกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> รู้ดี งั้นช่วย firm หน่อย
Amazon Premium Selected Cup ทุกวันแบบอิง
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
ชอบนะชอบมากเบนเน็ตใช้ดีแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมากผิวสวยเต็มสิบอย่างเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบ
สบู่เบนเน็ตให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ชอบมาก
Tafa Radio อันดับหนึ่งในจังหวัดตาก
เปลี่ยนจากความปัญญาอ่อนของคุณ ให้กลายเป็นคนมีสาระไปด้วยกัน และร่วมพูดคุยอย่างมีสาระไปด้วยกัน ในสาระไม่สาหร่าย
มาและจ้ามาและจ้าพบกับรายการสาระไม่สาหร่าย เปลี่ยนจากคนปัญญาอ่อนของคุณให้กลายเป็นคนฉลาดทันทีนะครับผมก็ตอนนี้ ตอนนี้เดือนนี้เอ่อจะเป็นช่วงใกล้ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ต้องเอ่อ เตรียมตัวเอาไว้ดีๆนะครับสำหรับทัศนศึกษา บางโรงเรียนก็จัดตอนเดือนธันวาคม บางโรงเรียนก็จัดตอนเอ่อ จัดตอนประมาณเทอมสองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ถึงเวลาทัศนศึกษาแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ของผมนะของคนอื่นนะครับ ถ้า ถ้าเป็นของคนอื่นเรามาเรามาฟังแนะนำแนะนำกันเลยนะครับ แนะนำเรื่องของเอ่อ อะไรอะ เอ่อหลายสิ่งที่ต้องเตรียมตอนไปทัศนศึกษานะครับผมก่อนที่จะไปทัศนศึกษา เอ่อถ้าเตรียมถ้าเตรียมไว้หลังจากฟังหลังจากฟังไปแล้ว รับรองว่าคุณนั้นจะเตรียมพร้อมพร้อมที่จะไปทัศนศึกษาทัศนศึกษาแบบฟินๆนะครับ โอ้ย พอดีเสียงไม่ค่อยมี <laughs> ก็ เรามาดูจากพันทิปกันดีกว่านะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่าอ่า อ่า หลายสิ่งที่ต้องเตรียมไว้นะครับผม ก่อนไปทัศนศึกษา หนึ่ง วันนะครับผม อย่างแรกเลยเขาบอกว่าให้แนะนำให้รีบนอนก่อน เพราะขึ้นรถแล้วจะ อ่า โอกาสจะได้นอนน้อยมากๆนะครับผม เพราะ อ่า แต่ไม่ใช่สำหรับโรงเรียนผมเลยครับ โรงเรียน โรงเรียนผมก็จะแบบ มาถึงปุ๊บขึ้นรถปั๊บนอนเลย อย่างนี้เลย เออ จริง เอ่อ เรามาดูสิ่งที่ควร ควรเตรียมกันดีกว่านะครับผม อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือ หนึ่ง น้ำดื่มนะครับผม ขวดเล็กๆ พกพาไปก่อนระหว่างเดินทางเผื่อหิว แล้วค่อย แล้วค่อยซื้อเพิ่มนะครับผม หรือถ้าดีกว่านี้นะครับผมก็ เอ่อ เตรียมมาจากบ้านเองดีกว่านะครับผม อย่างที่สองนะครับผม ขนมเล็กๆน้อยๆ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะครับผม เผื่อกินระหว่างทางนะครับผม เอ่อ ก็คือแบบ รองท้องไว้นะครับผม ต่อไปอย่างที่สอง เอ้ย อย่างที่สามนะครับ ก็คือยาโรคประจำตัวนะครับ ถ้าเมาก็พกยาแก้เมา ไปด้วยนะครับผม รวมทั้งถุงพลาสติกใบเล็กๆนะครับ ที่เวลาแบบรู้สึกเวียนหัวอยากอ้วกออกมาก็แบบ ปล่อยมันลง ปล่อยละ ปล่อยลงไปเลยนะครับ นี่ อ่า ต่อไปนะครับ อันที่สี่นะครับผม ก็จะเป็นเรื่องของยาดมนะครับผม ดมแบบสูดแบบเต็มที่เลยครับ ยาดมก็เอาไปไว้คนเยอะๆนะครับ ถ้าอากาศแบบ อบอ้าวนะครับผม จะหายใจก็ลำบาก อ่า ช่วย ช่วยวิงเวียนศีรษะนะครับผม ห้า ปกติถ้าโรงเรียนจัดจะมี จะมีข้าวกลางวันฟรี ชะ ข้าว ข้าวกลางวันฟรี เช้าให้กินรองท้องไปก่อนนะครับ ส่วนเย็นกลับมากินที่บ้านนะครับผม เอ่อ ช่วงเช้าเขาก็จะมีกับ ก็เอ ข้าวเหนียวให้ฟรีนะครับผม ช่วงเที่ยงต้องไปซื้อเองครับผม อย่างที่หกนะครับผม เอ่อ เงินนะครับผม เงิน พูดถึงเงินก่อนนะครับ บางครอบครัวนั้นก็จะให้ประมาณสัก ห้าร้อย หกร้อย หรือไม่ก็พันหนึ่งครับ ถ้า แต่ละคนขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ว่าจะซื้อของฝากน้อยหรือไม่น้อยนะครับผม อย่างที่เจ็ดนะครับผม โทรศัพท์มือถือนะครับผม ต้องมีควรมี ควรมีตลอดนะครับผม ย้ำที่สุดว่าควรมีตลอดนะครับผม เผื่อกรณีแบบฉุกเฉินนะครับผม หายตัวไปแล้วก็สามารถโทรกับครูได้ต้องเมมเบอร์ไว้ด้วยนะครับผม อย่างที่แปดนะครับผมก็คือเวลาเดินทางให้เกาะกลุ่มนักเรียนด้วยกันเอาไว้ อย่าแยก อย่าแยกไปคนเดียวนะครับผม เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวครูเขาหาไม่เจอหรือหลงทางนั่นเองนะครับผม เก้า เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทาง ไม่ควรกินอาหารรสจัดหรือ จะ เอ่อ หรือที่ทำให้ปวดท้องนะครับผม และอย่างสุดท้ายก็คือ หมวก ร่ม ไว้กันแดดกันฝนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่คือสาระไม่สาหร่ายจากเทฟา Channel ครับผม
เปลี่ยนจากความปัญญาอ่อนของคุณ ให้กลายเป็นคนมีสาระไปด้วยกัน และร่วมพูดคุยอย่างมีสาระไปด้วยกัน ในสาระไม่สาหร่าย
Tafa Radio อันดับหนึ่งในจังหวัดตาก
พระพันปีหลวงลาลับสู่สวรรค์ ศิลปาชีพสร้างสรรค์คู่ชาติไทย พระคุณดั่งแม่แผ่นดินมิสิ้นไป สถิตอยู่ในใจไทยนิรันดร์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทเทฟาบรอดแคสติ้งจำกัด และในเครือ เทฟา Channel เทฟาออนไลน์ เท Tafa Radio เทฟานิวส์
หัวใจคนไทย ดังลมสะอื้น น้ำตาหลั่งริน
Tafa Radio อันดับหนึ่งในจังหวัดตาก Tafa Radio สสต Fresh
พิธีบวงสรวงปฐมฤกษ์ตัดต้นจันหอม ในอุทยานแห่งชาติกุยบุรี เพื่อนำไปสร้างพระโกศไม้จันทน์และพระหีบไม้จันทน์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระพันปีหลวง เมื่อวันที่ หก ธันวาคม เวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พลอากาศเอกจารึกสนิทวงศ์ณอยุธยานายทหารปฏิบัติการพิเศษราชองครักษ์เป็นประธานในพิธีบวงสรวงตัดไม้จันหอมสำหรับการจัดสร้างพระโกศจันทน์และพระหีบจันทน์งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรมนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรและประชาชนร่วมในพิธี ทั้งนี้พิธีเริ่มขึ้นโดยพลอากาศเอกจารึกหลั่งน้ำเทพมนต์เจิมขวานสำหรับใช้ตัดต้นจันหอมจุดเทียนเงินเทียนทองธูปที่โต๊ะบวงสรวงจุดธูปหางปักที่เครื่องบวงสรวงจุดเครื่องทองน้อยโดยมีนายฉัตรชัยปิ่นเงินหัวหน้าฝ่ายโหรพราหมณ์อ่านโองการบวงสรวงจากนั้นพลอากาศเอกจารึกไปยังบริเวณหน้าต้นจันหอมประพรมน้ำเทพมนต์ที่ต้นจันหอมแล้วใช้ขวานฟันที่ต้นจันหอมจำนวนสามต้นเป็นปฐมฤกษ์และโปรยดอกไม้รอบบริเวณต้นจันหอม นางสาวซาบีดากล่าวว่าหลังจากนี้ทางอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจะดำเนินการตัดและแปรรูปไม้จันเป็นแผ่นก่อนนำส่งมอบให้แก่สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรนำไปฉลุทำลวดลายเพื่อใช้ดำเนินการตามแผนงานที่วางไว้ให้มีความวิจิตรงดงามและสมพระเกียรติ ขณะที่การออกแบบพระเมรุมาตรและอาคารประกอบในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการปรับปรุงแบบลงรายละเอียดองค์ประกอบต่างๆอย่างไรก็ตามวท.มีความพร้อมทุกด้านที่จะถวายงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพให้สมพระเกียรติอย่างที่สุด ซึ่งได้มีการประชุมติดตามความคืบหน้าทุกสัปดาห์ ด้านนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสำรวจต้นจันหอมเพื่อใช้ในการสร้างพระโกศไม้จันและพระหีบไม้จันในงานพระราช
Tafa Radio สสต Fresh Tafa Radio อันดับหนึ่งในจังหวัดตาก